สวัสดีค่ะ คุณครูจินเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจินก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับใบไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆรู้จักใบไม้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เก่งมาก คำคล้องจองนี้นะคะ ก็แต่งโดยคุณครูเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้ครูจินไม่ได้มาแค่อ่านให้ฟังนะคะ แต่คุณครูอยากจะขอความร่วมมือจากเด็กๆ ให้ช่วยกันอ่านและพูดตาม เดี๋ยวคุณครูจินจะสาธิตให้ หวังว่าเด็กๆจะให้ความร่วมมือกันนะคะ เด็กๆพร้อมจะรับฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ใบไม้ใบน้อย หลายร้อยชนิด ใบน้อยใบนิด ปลิวติดลมไป ใบไม้โตแล้ว แพรวพราวสดใส ใบแก่ใบใหญ่ เหี่ยวไปตามกาล เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ไพเราะไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะอ่านหนึ่งบรรทัด และเด็กๆพูดตามนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ใบไม้ใบน้อย หลายร้อยชนิด ใบน้อยใบนิด ปลิวติดลมไป ใบไม้โตแล้ว แพรวพราวสดใส ใบแก่ใบใหญ่ เหี่ยวไปตามกาล โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะขอเพิ่ม skill ขึ้นอีกนิดนึง เป็นทีละหนึ่งบทนะคะ หวังว่าเด็กๆจะให้ความร่วมมือ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใบไม้ใบน้อย หลายร้อยชนิด ใบน้อยใบนิด ปลิวติดลมไป ใบไม้โตแล้ว แพรวพราวสดใส ใบแก่ใบใหญ่ เหี่ยวไปตามกาล โห เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกัน พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ใบไม้ใบน้อย หลายร้อยชนิด ใบน้อยใบนิด ปลิวติดลมไป ใบไม้โตแล้ว แพรวพราวสดใส ใบแก่ใบใหญ่ เหี่ยวไปตามกาล เย้ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ คำคล้องจองของคุณครู ไพเราะไหมคะ หวังว่าเด็กๆจะจำได้และนำไปฝึกท่องตามได้นะคะ ถ้าเด็กๆชอบ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมมาแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค วันนี้คุณครูต้องไปก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ